สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้
ราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางวันนี้วันที่ 24 เดือนพฤศจิกายน 2564 มีดังนี้นะครับ ราคากุยช่ายดอก ตลาดกลางวันนี้ขายออก 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคายอดคะน้าตลาดกลางขายออกวันนี้ 16 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นคะน้าตลาดกลางขายออกวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าฮ่องกงตลาดกลางขายออกวันนี้ 28 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวลุยตลาดกลางขายออกวันนี้ 13 ถึง 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมตลาดกลางขายออกวันนี้ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกตลาดกลางขายวันนี้ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งใบตลาดกลางขายวันนี้ 14 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันตลาดกลางขายวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกตลาดกลางขายวันนี้ 28 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีขาวตลาดกลางขายวันนี้ 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงตลาดกลางขายวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าตลาดกลางขายวันนี้ 28 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทยตลาดกลางขายวันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าตลาดกลางขายวันนี้ 46-54 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงตลาดกลางขายวันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วงตลาดกลางขายวันนี้ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวตลาดกลางขายวันนี้ 30-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงตลาดกลางขายวันนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะตลาดกลางขายวันนี้ 35-38 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายตลาดกลางขายวันนี้ 44-52 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลืองตลาดกลางขายวันนี้ 36-42 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อตลาดกลางขายวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาตลาดกลางขายวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีตลาดกลางขายวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนตลาดกลางขายออกวันนี้ 6-10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งไทยตลาดกลางขายวันนี้ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งนาตลาดกลางขายวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่าตลาดกลางขายวันนี้ 100ถึง120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอมตลาดกลางขายวันนี้ 20ถึง23 บาทต่อกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเขียวตลาดกลางขายวันนี้ 200ถึง270 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียวตลาดกลางขายวันนี้ 36ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดอ่อนปอกเปลือกตลาดกลางขายวันนี้ 36ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้นะครับก็ ผมก็ ไม่ได้รายงานราคาผักจนครบทุกชนิดนะครับ เนื่องจากอยู่ในช่วงที่ เรียกว่าปรับปรุงนะครับปรับปรุง วิธีการและก็ ชนิดของผักนะครับก็จะมีเพิ่มชนิด ผักเข้ามานะครับ ก็หลายรายการอยู่นะครับแต่ว่าก็ ยังอยู่ในช่วงที่ เรียบเรียงนะครับแล้วก็จัดทำนะครับก็อาจจะยังไม่ครบนะครับก็ขอให้ เกษตรกรทุกท่านนะครับผมนะครับก็ โปรดติดตามนะครับ ลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้ จะทำนะครับ เรียบเรียงนะครับ ชนิดของผักแต่ละชนิดนะครับเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ จัดเรียงหมวดหมู่ใหม่นะครับก็ ช่วงนี้ก็ มีงานนะครับยุ่ง หลายๆอย่างเลยนะครับแล้วก็ การค้นหาข้อมูลนะครับก็จะใช้เวลา มากขึ้นนะครับก็อาจจะมีการรายงาน ราคาผักช้าบ้างนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับ FC ทุกท่านเอาไว้ที่ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับเอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ